พรีวิว tmax ใหม่ 2025 ตัวใหม่ครับ แต่ราคาเท่าเดิมมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยว MotoRival พามาดูกัน ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Yamaha Rider ขับพระราม 5 ครับ อยู่กับเจ้านี่นะฮะ 2025 Yamaha tmax โฉมใหม่นะครับผมเพิ่งเปิดตัวเคาะราคากันมันมาเมื่อวานนี้ครับ ที่จริงเราต้องบอกก่อนว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะผมได้พาดูนะครับ คันจริงที่มิลานในงาน EICMA 2024 ไปแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสีเทาสีนี้พอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูคันจริงกันอีกทีในประเทศไทยนะครับผมเพิ่งเปิดตัวเคาะราคาต้องบอกว่าเขาอัปเกรดนะครับ ไม่ใช่แค่ความสดใหม่ เพิ่มเทคโนโลยีเข้ามา แต่ยืนราคาเท่าเดิมกับโฉมก่อนนะครับ ทั้งในตัวของรุ่น Standard นะครับ 539 นะ แล้วก็รุ่นท็อป Tech Max คันนี้ก็คือ 569 ครับ ตอนนี้เนี่ยคือลูกค้าอาจจะจอง Tech Max เป็นส่วนใหญ่นะ ดังนั้นรถที่มาก่อนล็อตแรกเนี่ย ก็จะเป็นตัว Tech Max แล้วก็จะเป็นสีเทาสีนี้เลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดกันเลยครับผม เราต้องบอกก่อนนะว่า tmax 2025 เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันคือ minor change นะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ค่อยรู้จักหรือรู้รายละเอียดเชิงลึกมันนักอ่ะก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันแทบจะไม่ต่างจากโฉมเดิมเลยนะครับ ถ้าเรามองในตั้งแต่แนวแบบด้านข้างหรือครึ่งคันหลังเป็นต้นไปเนี่ยต้องเรียกว่าแทบจะไม่แตกต่างจากเดิมครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ในการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ของเขาอ่ะคืออยู่ในส่วนของบริเวณ cowling ทางด้านหน้านะครับ cowling ทางด้านหน้าก็คือชุดบริเวณหน้ากากด้านหน้ามาครับ รวมไปถึงตัวไฟหน้านะครับโคมไฟหน้ามีการแบบ reshape redesign หน่อยนะครับ มี ในส่วนของตัวไฟ DRL LED ขึ้นมาครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับตัวเก่านะครับที่เป็น 2024 เนี่ย คือจะเห็นว่าถ้ามองผ่านๆมันแอบดูคล้ายกัน แต่ถ้าเรามองบริเวณช่วงจมูกของมันนะครับ จมูกมันกับตัวเส้นไฟอะครับ มันจะมีความแตกต่างกันนะ อันเนี้ยมันเหมือนจะเป็นแบบ layer ลึกเข้าไปนิดนึง แล้วก็ ตรงบริเวณ จมูกของมันนะครับ มันจะลึกเข้าไป แต่ตัวเนี้ยมันจะเชื่อมออกมาตื้นๆแบบนี้นะอันนี้ก็คือความแตกต่างที่บริเวณชุด หน้าของมันนั่นเอง โอเค แล้วจุดต่อมาครับ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือเรื่องของการเพิ่มออปชันนะครับ เทคโนโลยีอย่างแกน IMU ครับ IMU 6 แกนเนี่ยจากแบบรถ Superbike R1 นะครับ เอาเข้ามาในนี่ครับ ตัวสุดสาย Max Series อย่าง tmax คันนี้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เรียกว่าเทคโนโลยี ให้มาจัดเต็มแบบ Superbike เลย หลายคนชอบถามผมนะครับว่าแบบทำไม tmax CC น้อยกว่า Forza อะไรพวกเนี้ยไม่ใช่เกียร์ DCT ทำไมราคาถึงสูงกว่าต้องบอกว่าคือ tmax เนี่ย อันเนี้ยเขาถือว่าเป็นสุดสายของฝั่งสายพานนะครับ รถสายพานนะ แล้วก็เรื่องของออปชันเนี่ยคืออันเนี้ยผมพูดตรงๆเลยว่าออปชันเทคโนโลยีเนี่ยเขาให้มาจัดเต็มกว่านะครับ อย่างที่บอกว่าตัว 2025 เนี่ยอัปเกรดในเรื่องของชุด IMU เข้ามา แล้วก็ในส่วนของตัว Tech Max เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของ Heat Seat นะครับ แล้วก็ Heat Grip นะครับสำหรับใครที่แบบว่าขี่เดินทางในช่วงหน้าหนาวนะครับ หรือแบบขึ้นเขาอะไรพวกเนี้ยอาจจะได้ใช้นะครับผมตรงเนี้ยก็คือจะเป็นออปชันที่แบบเรียกว่ามีสูงกว่านั่นแหละ นอกจากนั้นรายละเอียดอื่นๆอ่ะ ต้องบอกว่าไฮไลท์ของเขาก็คือขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับช่วง 562 cc นะ แต่ว่าตัว 2025 เนี่ยเขาปรับปรุงครับให้ผ่านในเรื่องของมาตรฐานไอเสีย Euro 5 Plus ขึ้นมาแล้วนะครับ เรื่องของกำลังเนี่ยก็อยู่ช่วง แถวแถวเดิมครับประมาณ 47 HP กับแรงบิดประมาณ 55 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคันนี้คือส่งกำลังด้วยชุดสายพาน swing arm ทางด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ฮะก็คือเห็นชัดเลยว่าเป็นสายพานนะครับ ถ้าใครไปเทียบกับ Forza เนี่ยอันนั้นเขาเป็นโซ่เนาะก็จะเป็นแบบรถมีเกียร์และมันจะแยกแตกต่างกันนั่นเอง อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูที่บริเวณช่วงบนของเขาแล้วกัน ก็คือช่วงบนของเขาเนี่ยเราจะเห็นสวิตช์แบบโอ้โหเทคโนโลยีมากมายนะครับ ตัว Tech Max อย่างที่ผมบอกไปนะ มี Heat Seat Heat Grip แล้วก็จุดที่เพิ่มจากรุ่น Standard ก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชัน Cruise Control ที่มีให้มา นอกจากนั้นอ่ะคือต้องบอกว่า Minor Change แหละก็จะคล้ายกับตัว 2024 ชุดหน้าจอสีนะครับ หน้าจอสีเนี่ยเป็นจอสี TFT เนาะขนาด 7 นิ้ว แล้วเขาก็จะรองรับการเชื่อมต่อในส่วนของแอป Garmin Street Cross แล้วก็ Yamaha My Ride นะครับที่เชื่อมต่อได้ 2 แอปพลิเคชันด้วยกัน เดี๋ยวคือต้องบอกก่อนเนี้ยผมไม่สามารถ on switch ขึ้นมาได้นะ เพราะอันเนี้ยคันนี้จะส่งมอบลูกค้านะครับผมเขายังไม่แบบต่อแบตอะไรนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูหน้าจอ คันนั้นก็ได้ครับ คันเนี้ยคือจะเป็นหน้าจอที่ เรียกว่าเหมือนกันนะครับ เป็นจอสี ขนาด 7 นิ้วนะแต่ว่าจุดที่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างในตัวนั้นนะก็คือในเรื่องของฟังก์ชัน TPMS นะครับ เพราะตัวเดิมเนี่ยก็จะไม่มี IMU กับ TPMS นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวชุดหน้าจอนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยฮะจะมีในส่วนของ Seat Heater ก็คือเบาะอุ่นก้นนะครับ เบาะอุ่นก้นเนาะ แล้วก็ Grip Warmer ก็คือเอาไว้เขาเรียกว่าปลอกแฮนด์อุ่นมือนั่นเองนะครับ ในเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยก็คือยังเป็นแบบการ adjust shield ด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่ปรับด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะ เป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดเนาะก็ขอดูเป็นคร่าวๆอ่ะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไป riding mode ของเขาอ่ะมันจะปรับได้ 2 แบบนะ riding mode จะมี นะครับมันจะมีในส่วนของ T นะครับที่เป็น Town แล้วก็ Sport นะครับผมT เป็น Town เนาะแล้วก็ S Sport ที่จะปรับโหมดการขับขี่ได้ 2 รูปแบบนะครับ เป็นประมาณนี้นะ โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัว 2025 กันต่อเนาะก็อย่างที่บอกแล้วครับว่ารายละเอียด detail อะตั้งแต่ตรงกลางถังน้ำมันมาครับไล่ไปจนถึงบั้นท้ายเนี่ยมันเหมือนกันเกือบหมดเลยนะครับทั้งในส่วนของถังน้ำมันแล้วก็เบาะนะฮะเบาะเนี่ยคือจะเปิดขึ้นมาแล้วเราจะสามารถวางหมวกกันน็อกแบบ full face นะครับเข้าไปได้ 1 ใบด้วยกันนะครับผมเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า คือรถ Big Scooter ที่แบบ 500 700 อะไรพวกเนี้ยคือพื้นที่ U-Box ของเขานะครับมันจะไม่ใหญ่เหมือนกับตัวพิกัด 300 เพราะว่าอันนั้นมันเป็นโช้คคู่เนาะแต่ตรงเนี้ย ตัวพวกเนี้ยมันเป็นรถในสไตล์แบบสปอร์ตนะครับที่เป็นโช้คเดี่ยวดังนั้นเนี่ยพื้นที่ U-Box เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัว 300 แต่โดยรวมก็ถือว่าใหญ่เพียงพอที่แบบ วางหมวกกันน็อก full face เข้าไปได้แบบสบายสบายเลยนะครับจุดนี้เดี๋ยว ขออนุญาตปิดลงมานะครับตัวบั้นท้ายเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าจะเหมือนเดิมแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาอะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยคือจะเป็นรูปตัว T เลย และนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของสเปคฮาร์ดแวร์อย่างระบบกันสะเทือนแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยก็คือยังเหมือนเดิมก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโช้ค upside down นะครับแล้วก็จะมี การทำงานร่วมกับระบบเบรกดิสคู่ครับทำงานร่วมกับปั๊ม4 pot ตาดาวแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คเดี่ยว รายละเอียด detail เนี่ยหลักๆสำหรับตัว tmax เนี่ยผมก็ต้องบอกเป็นประมาณนี้นะนอกจากนั้นคือ โดยภาพรวม ต้องบอกว่าเขายังถือว่าเป็นสุดสายในฝั่งของรถ Big Scooter สายพานนะครับ Big Scooter สายพานณเวลานี้นะเพราะว่า หลายคนอาจจะเอาไปเทียบกับ Forza นะครับว่าเฮ้ยมันราคาสูงกว่าใช่แหละมันราคาสูงกว่าจริงก็อย่างที่บอกเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อนที่มันจะแตกต่างกันแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีออปชันนะครับที่ tmax เนี่ยเขาจะให้มามากกว่านะครับในส่วนของตัว Tech Max เนาะเพราะว่าตอนนี้ครับอย่างที่บอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจอง Tech Max ไปครับแล้วรถล็อตแรกเนี่ยเข้ามาก็คือจะเป็นตัว Tech Max ซึ่งก็ต้องเป็นสี เทาตัวนี้ด้วยเลยนะครับเพราะว่าสีน้ำตาลอย่าง Dark Magma ที่พระราม 5 บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเป็นล็อตหลังจากนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Standard เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีเข้ามาซึ่งก็จะเป็นตัวสีดำด้านก่อนอีกเช่นเดียวกันนะราคาค่าตัวของเขานะครับเท่าเดิมเลยเริ่มต้น 539 นะครับสำหรับรุ่น Standard แล้วก็ตัว Top Tech Max นะครับ 569 ก็ต้องบอกว่าคือปีนี้เนี่ยทาง Yamaha เนี่ยครับเขารุกตลาดจริงจังเลยเพราะว่าทำในเรื่องของราคาค่าตัวที่เท่าเดิมหลายรุ่นแล้วนะตั้งแต่ในส่วนของรถเรียกว่าเป็นรถเล็กเนาะรถเล็กเขาก็พยายามแบบทำราคาให้มันดึงดูดมากขึ้นกับในเศรษฐกิจแบบนี้อ่ะในส่วนของ Big Bike สำหรับผมถือว่าทำได้ดีแล้วนะการยืนราคาเท่าเดิมเมื่อเทียบกับสเปคออปชันที่มันเพิ่มอย่างเทคโนโลยี IMU จาก Superbike เนี่ยครับถือว่า ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมก็ให้มาติดต่อแล้วกันนะครับที่ Yamaha Rider Club พระราม 5 นะครับลองมา ดูรายละเอียดกัน แต่ว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าคันจริงจะอยู่ไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะที่ลูกค้ามารับรถนะครับ พอดีวันนี้ผมเข้ามานะครับคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าจะรอรับภายในวันนี้เลย ผมขอเข้ามาถ่ายก่อนนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าผมจะได้มีโอกาสขี่รีวิวเจ้า tmax 2025 ใหม่นี้ไหมนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงปลายปีเลยนะครับ ในงานคัดเลือก Bike of the Year นะครับ ช่วงสิ้นปีอ่ะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งเอาว่าในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ